คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าสมองของเราเนี่ยมันมีเพดานความสามารถจริง ๆ หรือเปล่าคะ เป็นคำถามที่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ เพราะนี่คืออวัยวะที่ซับซ้อนที่สุดที่เรามีเลย
จริงครับถ้าเราดูแค่โครงสร้างพื้นฐานของมันนะครับ ก็น่าทึ่งมากเลยแล้ว เรามีเซลล์ประสาทหรือที่เรียกว่า neuron เนี่ยครับ อยู่ในสมองเนี่ยมากถึง 86 พันล้านเซลล์เลยนะครับ
โห 86 พันล้าน
ใช่ครับ มันเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายที่แบบซับซ้อนมหาศาล แต่กลับใช้พลังงานนิดเดียวเองนะครับ ประมาณ20 วัตต์
20 วัตต์เองเหรอคะ น้อยกว่าหลอดไฟอีกนะเนี่ย
ใช่ครับ น้อยมากสำหรับการทำงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
แล้วจุดเด่นสำคัญมาก ๆ เลยของสมองก็คือความสามารถในการเรียนรู้ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ได้ยินบ่อยๆ คือ neuroplasticity
อ่าใช่เลยครับ neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมองนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย
ค่ะ
มันทำให้สมองเราปรับเปลี่ยนตัวเองได้ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ตอนเด็กๆนะครับ ผู้ใหญ่ก็ยังปรับได้
อืม
คือจากข้อมูลที่เรามีกันอยู่วันนี้นะครับ เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่าไอ้แนวคิดที่ว่าสมองไร้ขีดจำกัดเนี่ยมันจริงแค่ไหนกันแน่ หรือว่ามันมีข้อจำกัดอะไรซ่อนอยู่ แล้วเราจะดึงศักยภาพสมองออกมาใช้ได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มตรง neuroplasticity นี่เลยดีไหมคะ มันทำงานยังไงคะที่บอกว่าปรับเปลี่ยนได้ตลอดชีวิตเนี่ย
ได้ครับ คือมันเป็นความสามารถของสมองในการสร้าง หรือปรับเปลี่ยน หรือแม้กระทั่งจัดระเบียบการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทใหม่ เพื่อให้มันตอบสนองต่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ประสบการณ์หรือว่าการฟื้นตัวจากความเสียหายบางอย่าง
อ๋อค่ะ
ตัวอย่างที่คลาสสิกมากๆก็คือคนที่สูญเสียการมองเห็นไปนะครับ สมองส่วนที่เคยใช้ประมวลผลภาพเนี่ย บางทีมันก็ถูกปรับไปช่วยเสริมการได้ยินให้ดีขึ้นได้
อืม อืม เข้าใจค่ะ
หรืออย่างเวลาเราเรียนรู้ทักษะใหม่ๆครับ เช่นเล่นดนตรี ภาษาใหม่อะไรพวกนี้ ก็คือการสร้างเส้นทางใหม่ๆ ในสมองเราขึ้นมานั่นเอง
เข้าใจเรื่องความยืดหยุ่นแล้วค่ะ แต่ว่าหลายคนก็ยังรู้สึกนะคะว่า พออายุมากขึ้นการเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ มันยากขึ้นจริง ๆ นะคะ อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกหรือว่ามันมีส่วนทางกายภาพด้วยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือจริงอยู่ที่ว่าการเรียนรู้ในผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้รวดเร็วพรวดพราดเท่าตอนวัยรุ่น อันนี้ยอมรับครับ แต่ว่าความสามารถในการปรับตัวหรือ neuroplasticity เนี่ย มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ
อ๋อค่ะ
เพียงจะอาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นหน่อย การฝึกฝนที่เข้มข้นขึ้น แต่สมองผู้ใหญ่ก็ยังสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆ ได้แน่นอนครับ
แสดงว่าการเรียนรู้มันก็เหมือนเราไปสร้างทางด่วนใหม่ ๆ ในสมองเราจริง
ใช่ครับ เปรียบเทียบได้ดีเลย
ทีนี้คำถามใหญ่เลยค่ะ แล้วตกลงสมองเราเนี่ยมันมีเพดานจริงๆไหมคะ หรือว่าเราแค่ยังไปไม่ถึงเอง
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่ามันมีสองมุมมองหลักๆ เลย มุมหนึ่งก็จะเชื่อว่าศักยภาพการเรียนรู้ของมนุษย์เนี่ย ในทางปฏิบัติแล้ว มันแทบจะไร้ขีดจำกัด เราเรียนรู้พัฒนาไปได้เรื่อยๆ ตลอดชีวิต
อืม ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็มองว่า เฮ้ย มันก็น่าจะต้องมีข้อจำกัดทางกายภาพบ้างสิ อย่างเช่นความเร็วในการประมวลผล หรือว่าความจุของความจำอะไรแบบเนี้ยยิ่งพอเราเทียบกับ AI หรือคอมพิวเตอร์เนี่ย สมองเราอาจจะดูช้ากว่าในบางเรื่องนะ
ซึ่งถ้ามองแบบนั้นมันก็สมเหตุสมผลนะคะ ว่ามันคงไม่ได้ไร้ขีดจำกัดแบบสมบูรณ์จริง
ใช่ครับ อาจจะมีข้อจำกัดทางชีวภาพอยู่จริง แต่จุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจกว่าคือ แม้จะมีข้อจำกัดเชิงโครงสร้างนะครับ แต่ศักยภาพในการพัฒนาผ่านการเรียนรู้ การปรับตัวเนี่ย มันมหาศาลมากจริงๆ
ๆ ค่ะ
สิ่งที่เรามักจะเรียกว่าขีดจำกัดเนี่ย บ่อยครั้งมันอาจจะเป็นแค่ขีดที่เรายังไม่ได้ลองก้าวข้าม หรือเป็นทักษะที่เรายังไม่ได้ฝึกฝน มากกว่าจะเป็นเพดานที่แท้จริงนะครับ
โห ฟังดูเหมือนว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่การใช้งานสมองใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ปล่อยให้มันทำงานไปเฉย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ สมองนี่เหมือนกล้ามเนื้อเลย ยิ่งใช้ ยิ่งท้าทาย มันก็ยิ่งแข็งแรง
ๆ อืม
การที่เราอยู่ใน comfort zone ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ รับข้อมูลแบบเดิมๆ ตลอดเนี่ย มันไม่ได้กระตุ้นให้สมองสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆ เลย มันก็เหมือนกล้ามเนื้อที่ไม่ได้ออกกำลังกายอะครับ
ค่ะค่ะ
ลองนึกภาพเราพยายามแก้ปัญหาอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อน หรือเรียนรู้เรื่องที่เราไม่ถนัดเลย นั่นแหละครับ คือการออกกำลังกายสมองชั้นดีเลย
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเราต้องคอยหาเรื่องให้สมองได้คิดได้ทำงานหนักอยู่เรื่อย
ใช่ครับ ต้องกระตุ้นมัน
ๆ แล้วถ้ามองไปในอนาคตล่ะคะ เทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยขยายขีดจำกัดตรงนี้ของเราได้ไหมคะ
โอ้ อันนี้เป็นไปได้สูงมากครับ ตอนนี้เรามีแนวคิดเรื่องการเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์โดยตรง ที่เรียกว่า Brain Computer Interface หรือ BCI
BCI ค่ะ
ครับ เทคโนโลยีที่อาจจะทำให้สมองเราสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้ หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน อย่าง Neuralink ที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อ
อ๋อ ค่ะ ได้ยินอยู่ค่ะ
ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่อาจจะมาช่วยเพิ่มขีดความสามารถของเราในอนาคตได้มากเลยครับ
หมายความว่าในอนาคตเราอาจจะทำงานร่วมกับ AI ได้แบบแนบแน่นขึ้นมาก ๆ เลย ช่วยเพิ่มพลังการคิด การวิเคราะห์ แก้ปัญหา หรือว่าเข้าถึงข้อมูลได้เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ครับ มีความเป็นไปได้สูงมาก อาจจะเป็นยุคที่มนุษย์กับ AI ทำงานเสริมพลังกัน เพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดทางชีวภาพเดิมๆ ไปสู่ศักยภาพที่เราอาจจะยังจินตนาการไม่ถึงตอนนี้ก็ได้
โห ฟังแล้วก็ทึ่งนะคะ สรุปจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ พอจะฟันธงได้ไหมคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สมองเรามี limit จริง ๆ หรือเปล่า
ถ้าจะให้ฟันธงแบบ100%เลยนะครับ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็ยังบอกได้ไม่ชัดเจนขนาดนั้นครับว่ามันมีเพดานสูงสุดที่ตายตัวจริง ๆ หรือไม่
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือ ศักยภาพในการพัฒนาของสมองเนี่ยมันมีอยู่มหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ และที่สำคัญคือมันผูกติดอยู่กับการที่เราใช้งานและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหน อันนี้สำคัญที่สุดครับ
งั้นขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเราทุกคนเนี่ยเริ่มหันมาท้าทายสมองตัวเองกันอย่างจริงจัง ไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เราจะสามารถผลักดันขีดจำกัดที่เราเคยเชื่อกันเนี่ยไปได้ไกลกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้แค่ไหนกัน ก็เป็นเรื่องที่น่าลองหาคำตอบด้วยตัวเองดูนะคะ